คาเฟ่ iPad Kid เปิดจริงไหมมาดู เราเปิดมาประมาณ สอง เดือนแล้ว ความสูงน้อง ห้าสิบ เซน ก่อนที่เราจะมาเราต้องลงทะเบียนก่อนนะ มาคาเฟ่เนี่ย จะได้เจอพี่โจแปงไหม ถือกล้องต่อคนเหงื่อออกละ อาหารที่เนี่ยจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์ใช่วันนี้ข้าวผัดกุ้ง เออทำไมไม่มีค่าเข้า
อยากให้คนรู้สึกว่าก็อยากให้คนมาเยอะๆอะ
เอกออกกำไรปะเนี่ย อยากจะถ่ายรูป นี่ถ่ายได้เลยนะครับผม คือต่ำหมดเลย ในนี้ก็เป็นเก้าอี้ต่ำนี่ เก้าอี้ต่ำมีโซนห้องแอร์ด้วย เมนูใหม่ ทุกคนอุ้ยอร่อยไหมอร่อยเนาะ
เราดมก้นเธอนะ งั้นเธอดมก้นเราไหม
ข้าวผัดกุ้งระเบิดเนาะ